หมูยอโดเนทมา 20 บาท
เอ้ยมันมีเครื่องเล่นด้วยนะที่นี่
เจคงลืมคติประจำบ้านแล้วสินะ
เอาไป
เจจำได้ไหมคำว่า ลูกอดไม่เป็นไร แต่พ่อต้องอิ่ม
ไปไหนนะ
เดี๋ยวพาไปสวนสนุก
ได้ นึกถึงสมัยเด็กๆเลยเนาะตอนนี้ ป้าพาหนูไปสวนสนุกอ่ะ
ตอนไหนอ่ะ
อ้าว หนูยังจำไม่ได้หรอกมันตอนนั้นหนูเด็กไง
เคยด้วยเหรอ
เคยสิ ตอนหนูตัวเล็กๆตัวเท่าลูกหมา
แล้วตอนเนี้ย
ก็ตัวเท่าเดิมนั่นแหละ
พูดเลยก็ได้นะฟ้าแต่ว่าคนกันเอง
ว่า ตัวเท่าควายละ
เออดิ <laughs>
โตเป็นควายละ ถึงตัวจะโตสมองยังเด็กเหมือนเดิมเลย เราเล่น
ไม่น่าล้อเล่นนะ ปกติฟ้าก็ชอบพูดอย่างนี้กับเจอ่ะ
โอ้ยหนูโตเป็นสาวแล้วโอ้โห มันไม่ใหญ่จังอะ
โอ้ยฟ้า
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ฟ้าดู
อุ้ยเจ มันจะขนาดนี้เลยเหรอลูก เฮ้ย กูตายอีกแล้ว โอ้ยเอาเหวอเรียกรถโรงพยาบาล โอ้ย หนูก็จอดรถดีๆสิ
ฟ้าโดดลงรถทำไมอ่ะ
ไม่ใช่หนูจอดไม่สนิทนะ
นี่ฟ้าอยากเล่นอะไร
อุ้ยเหมือนตัวการ์ตูนที่ป้าเคยดูตอนเด็กเลยอะ
อุ้ย
ยังไม่รู้จักหรอกตัวเนี้ย
ชื่ออะไร
ซูเปอร์ ลีซอ ไม่มีตัวอาอยู่อะลีซอ
อ๋อ
ใช่ เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยหรอ เฮ้ยลิงลิงลิงว้า
เล่นบ้านผีสิงดีกว่า
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
นี่ฟ้ามาเร็วมาเร็ว นี่นี่นี่
ทำไงอ่ะ
กดซื้อ ticket
เฮ้ยมันเล่นได้จริงๆเหรอเนี่ย
เล่นได้จริงฟ้ากดซื้อ ticket แล้วก็ขึ้นกด E มา เร็วๆ
โอ้ยหนู หลบหลังป้าไว้นะลูกมีอะไรเดี๋ยวป้าจะ
โอเค
เฮ้ยมันเป็นมุมมองอย่างนี้ด้วยเหรอ
โอเค ใช่
เดี๋ยวป้าจะจัดการให้หมดเลยพวกเนี้ย
โอ้ยเย่
ตอนเด็กๆนี้หนูร้องไห้นี่โอ้โหฟูมฟายเลยกลับบ้านก็ยังร้องไห้อยู่เลย
เย่ ไปกัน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  ไปเลย อันนี้อ่านว่าอะไรป๊าป๊า
มันจะไม่มีอะไรแล้ว ไอ อะไรนะเอ็นเมโล ไอมัน
อืม ป๊าป๊า
เอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มันแค่ คนแต่งมาเป็นผีลูกมันไม่มีหรอกผีจริงๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
หนูไม่ต้องกลัว
ไม่มีผีจริงใช่ไหม
ไม่มีจริงๆ
ป๊าทำไมเงียบ
เฮ้ยเขาทำเหมือนเว้ยที่นี่เขาทำเหมือนแฮะ เหมือนพวกหนังซอมบี้ที่ป้าชอบดูเลยป้าดูบ่อย
อ๋อ ป๊าไม่กลัวใช่ไหม
โอ้โหเอาอะไรไปกลัว หนูว่าจะกลัวหรือเปล่า
เอ้ย
เอ้ยเหมือนธีมโรงพยาบาลเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าใจทำเนี่ยที่เนี่ย
เอ้ย ป๊ามันอ่านว่าอะไรเนี่ย
ไอเดนไอเดนวัน ดได เออมีหลายห้องเลยเอ้ยไม่เห็นมี
โอ้ยงั้นทำ
นี่เหรอมีแค่นี้จริงๆเหรอ เต็ม10
ได้เท่าไหร่
ไม่อยากพูดเลยมันอ๋อเล่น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 ให้จบก่อนแล้วกันเฮ้มีเสียงกรี๊ดด้วย <laughs> เอ้ให้คนเล่นแบบตื่นเต้นไง บิวบิวอารมณ์บิวอารมณ์
เออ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 
เออ โอ้ยผีใน Roblox น่ากลัวกว่านี้เยอะเออ
โอ้แค่นี้เองเหรอเออจริงแล้วป๊า โอ้อันนี้อะไร
ทำห้องดงห้องแดงด้วย <laughs> สร้างบรรยากาศด้วย
โอ้ บูชาซาตาน แมงมุมตัวใหญ่ป๊า
เออ <laughs> แมงมุมแมงมุม <laughs> น่ารักเว้ย
แมงมุมแมงมุม
เออไซส์กำลังมินิเลยเนี่ยมินิมอลนะเนี่ย ฮันแน่ตาเอ๋ไปนั่งทำอะไรตรงนั้นนะเตง
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยพี่โตแล้วนะพี่เล่นเป็นเด็กไม่ได้ลุกขึ้นลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เออ เอ๊ะจอดไหมอะไปไป
เอ้ยจอดจอดจอด
ไปสิไปไปสิเอ้ยรถมันเสียหรือไงวะเนี่ย มันนานแล้วด้วย
เขาจอดทำไมเฮ้ย
โอ้ มีตุ๊กตาด้วยน่ารักเชียว เฮ้ยใครมามองเนี่ย มองหน้าหาเรื่องไง เฮ้ยหลบไหมนะลูก หลบหลังพ่อไว้ รถมันดูช้าๆนะ นี่รูปใครต่อใครบ้างเนี่ยโอ้ เฮ้ยตกใจ ตกใจจังเลย เจไม่เป็นไรใช่ไหมลูก
ไม่เป็นไร
โอ้ย โอเค เจไม่เป็นไรก็ดีละ เต็ม100ให้97หักแหวก 3% จบแล้วเหรอโอ้โหอยากจะเล่นสัก100 รอบให้ดูเลย
มีแค่นี้แหละ
โอ้โอเคโอเคก็เหมือนเอาไว้ให้เด็กเล่นอ่ะเนาะ ก็ดีก็ดีละถ้ามัน้น่ากลัวมันก็แบบว่า
ได
เด็กเขาจะไม่กล้าเล่นกัน
แต่ไม่มีกลัวเนาะ
โอ้โห
ไม่กลัวไม่กลัว
หนูป้าผ่านอะไรมาตั้งเยอะอาบน้ำเย็นมาก่อนหนูอีก
ฮะ เกี่ยวอะไร
เป็นคนขี้ร้อน
ยังไม่เคยอาบน้ำเย็น
ไหนมีอะไรเล่นอีกเนี่ยเอาแบบตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยได้ไหม เฮ้ย ซื้อด้วยเหรอ เฮ้ย นี่คืออะไรอะ
ป้ากด F ก่อน
ลูกโป่งเหรอ
ใช่
เอ้ยดีว่ะที่นี่สนุกดีแฮะ นี่ปาชอบเล่นนะมาโยกตอนเด็กๆอ่ะ มันเล่นอุ้ย
ฮะ
เอ้าขอโทษ มันเล่นได้ปะ
ม้าโยกเหรออันนี้อะนะ
ใช่
เล่นได้
ไหนทำไงอ่ะ
กดนี่ซื้อตัวกัน
ก่อนปาชอบเล่นมากเลยนี่โตแล้วเล่นไม่ได้
ไป
เอาไป
เลย
นี่ไม่ชื่อเด้เฮ้นี่ไม่ชื่อเด้เฮ้อิงสมีสนุอิชินิสุนิมิชิดะ วิฮิ ว สนุกไหมลูก
เย้
เฮ้ยเจสนุกป้าก็สนุกด้วย เอ้มันดีแฮะ เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยนะเนี่ย สนุกไหม
เย้
เย้ ว้าว ป้าชอบมึงเลยเนี่ยพาหนูมาเที่ยวสวนสนุกเนี่ยเห็นหนูมีความสุขป้าก็ happy
เย่พอละ
เย้อ้าว
เราจะทำอะไรต่อ
ไปไหนอะ
ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ
อะไรนะ
มันไม่มีอะไรทำอ่ะ
ไม่มีอะไรทำเลยตั้งเยอะตั้งแยะ
แต่ป้าบอกป้าจะเล่นพีกเจ
เล่นอะไรนะ
เล่นพี
ไปเล่นพลิกทำไมละแสบตาหมด
เออ
ได้เล่นได้เสมอนั่นแหละ วันนี้ป้ามาหาหนูเฉยๆ ให้หายคิดถึง
คิดถึงป้า
คิดถึงเจเหมือนกันลูก
ต้องซื้อตั๋วข้างล่างก่อนจะเล่นอ่ะ
ไม่เล่นไม่เล่นป้าเดินมาดูเฉย นี่สนุกดีว่ะ เอ๊ะ อะ
เจเป็นหัวแก๊งอะนะ
กลับก็ได้ป่ะลูก เหรอ
โอ้ยใช่
เป็นโหเป็นถึงขั้นหัวแก๊งเลยเหรอ
ใช่ นี่
แก๊งอะไรเนี่ย
สีแดง ยังชื่อรักเธอเสมอมา
เฮ้ย รักเธอเสมอมาเป็นหัวแก๊งเป็นแก๊งยังไงอะแก๊งหญิงล้วนเหรอหรือว่า
หญิงล้วนใช่
เอาดี เออตามรอยพ่อมาแล้วเว้ย
เย่
<laughs> ไม่เสียแรงเลยที่เลี้ยงให้มาเป็นมาเฟีย
เย่
อ๋อไป
แต่เจอยากให้ป้าลองตกปลา
ที่ไหนอะ
ที่นี่แหละแป๊บนึงนะ แป๊บนึง พี่ครับขอยืมเหยื่อหน่อยได้ไหมอ่ะ พี่ชาย ขอยืมเหยื่อหน่อยได้ไหม
เอากี่ตัวเฮีย
เอามาสัก10 ตัวก็ได้ครับ
เรียกลูกสาวผมเฮียได้ไงฮะ
8ตัวได้ไหมเฮีย
เอาครับ
47ใจมากเว้ยหนุ่ม
อืม
ได้เวลาครับเจ๊
นี่ มันกวางติ่งเปล่าวะ
เจ๊ชื่ออะไรเนี่ย
เอ้ยกวนตีนเหรอ
เจ๊ชื่ออะไรเนี่ยเจ๊
เอ้ยกวนตีนเหรอ
คุณตีนเหรอ
ไม่ใช่ฮะไม่ได้ก่อนเจ๊ฮะเจ๊
อารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะเว้ยเฮ้ย
โอเคเฮีย
ไปต่อไป
เฮียตามไม่ได้ดี
ฮะ
ฮะ
มึงพูดอะไรนะ แบบ
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเจไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบิกรถไปเอาแม่งกันเลย
ป้าขึ้นรถให้ไวให้ไวป้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่แม่งดิ
ขึ้นไวให้
กูจะเอาหาไปถึงไหนวะ โทษทีลูกไปใหม่ไปใหม่ไป
รัดเข็มขัดให้ไวเลยนะ
รัดแล้วรัดแล้วรัดแล้ว รัดยังวะโอเค
ไหนวะแป๊บนึงป้าคิดว่ามันจะไปไหนหนูขอไปดูยี่ห้อแบบ
ไม่รู้ว่ะแต่ปากเงี้ยนะ อยู่ได้ไม่เกิน7 วันหรอก
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
เอา มันเราจะโดนเรากระทืบไง
แล้วขับรถเนี่ย
ขับรถงี้อยู่ได้ไม่เกินชั่วโมงหรอก
แป๊บแป๊บเราแบบ คือมันทำไมอ่ะ ทำไมมันไปไม่ได้อ่ะ เฮ้ย อ๋อรถเป็นไรอ่ะ
รถเป็นยานพาหนะชนิดหนึ่งลูก
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเอาจริงๆหรอมันไม่เป็นไรก็ได้มั้งเรื่องเล็กน้อยเองป้าไม่ได้ถืออะไรหรอก ใช่ปะ
โหย โหลนาย
ครับ ครับว่าไงครับพี่
พี่ใหญ่ เอาไปแล้วครับ
มึงขับรถอะไรนะ
เมื่อกี้น่าจะเป็นแท็กขาวอะ
แท็กขาว
อืม
ไม่เจอไหมไม่เป็นไรหรอกมั้งถือว่าโหสิกรรมให้เขาล่าเขาสั่งให้เหยื่อเรามา
โอ้ปากมันดีอ่ะ
หน้าตาก็ไม่ได้ดี เอ้ยส่องกระจกวันเขาว่าหล่ออยู่นะ ไปตลาดทุกทีเขาก็เรียกแต่สุดหล่อ